สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาณาจักรของมาชิเต้ตำนานนะครับ ก็คลิปนี้จะมาสอนวิธีการ ปะยางเรเดียลนะครับ หรือว่ารถไม่มียางในเนี่ยครับไม่ใช้ยางในนะครับ ด้วยไอ้เจ้า ตัวหนอนเนี่ยครับเขาเรียกตัวหนอนนะครับ ตัวหนอนปะยางครับ อุปกรณ์ก็จะมีแค่เนี่ยครับ มีไอ้เจ้า ที่ทิ่มเข้าไปคว้านรู ทำความสะอาดนะครับ ไอ้ตัวนี้คือ ให้เราเอาหนอนเนี่ยใส่เข้าไปก็แหย่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นกาวประสานนะครับ ถ้าใครไม่มีกาวประสานก็ใช้ไอ้กาวไอ้ 3K นะครับ กาว ที่สมัยก่อนเขาชอบใช้ดมเนี่ยครับ มันก็เป็นกาว 3K นะครับ เป็น ยี่ห้อนิยมนะครับ ของคอกาวนะครับแต่ก่อน ก่อนอื่นนะครับ เรามาหาแผลนะครับ อันนี้คือ มันโดนเหล็กแหลมทิ่มมานะครับ แล้วมันก็รั่ว แต่ข้อดีของไอ้ไม่มียางในเนี่ยก็คือ ถึงมันจะโดน ตะปูทิ่มยังไงก็มันก็ไม่ใช่ว่าจะรั่วเลยนะครับ มันก็ เราก็ไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะครับ ไม่เหมือนพวกเป็นยางในนะครับ เป็นยางในนี่คือ ได้นอนกินข้าวลิงแน่นอนครับ ถ้ายางรั่วสมมุติเราเดินทางไกลเนี่ย นี้ออกแล้วนะครับ เนี่ย จะเห็นแผลมัน ก็ให้เราทำการ จิ้มเข้าไปครับ จิ้มยางเข้าไป เปิดหน้ามันครับ เปิด ให้เนื้อสะอาดมันออกมา เนี่ยครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ ไอ้เจ้าตัวหนอนนะครับ ยัดใส่ในเนี่ยครับ มือเราก็ต้องสะอาดเหมือนกันนะครับ เพราะว่า กาวมันจะโดนสิ่งสกปรกจากมือเรา อย่าให้มีคราบน้ำมันเครื่องนะครับ โอเคครับ แล้วก็ดึงให้มันเท่ากันนะครับ เนี่ย มันเท่ากัน กะระยะเท่ากันนะครับ ก็ ทำการ ก่อนอื่นเราให้เรา ใส่กาวไปก่อนครับ ยาไปในรูนี้ก่อนครับ เราจะยางอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็แทงเข้าไป หรือว่าเราหยอดเองก็ได้ครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ ทำการใส่ตัวหนอนได้เลยนะครับ ยิงเข้าไปเลยครับ อัดเข้าไป กดเข้าไปครับเนี่ย เนี่ยครับ กดเข้าไปเนี่ยพอให้มันอยู่ประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ดึงออกมา <coughs> เนี่ยครับ มันก็จะหลุดตาม เพราะว่ามันจะมีเป็นแง่งนะครับ เวลาเราดึงออกจะ อ้าออกแค่นั้นนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ทำการเอามีดมาตัดออกนะครับ ให้เราใช้คัตเตอร์นะครับ หรือใช้อะไรก็ได้ครับคมๆครับ นี่ครับ หั่นออกเลยครับ ปาดออกไอ้ส่วนเกินเนี่ยครับ แค่นี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ ปล่อยรอมันแห้งสักพักหนึ่งก็เติมลม แล้วก็เรียบร้อยครับ เสร็จเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าผมจะมีอะไรมานำเสนอใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ